กุ้งจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ลำตัวค่อนข้างจะกลม หายใจด้วยเหงือก เป็นสัตว์เลือดเย็น เจริญเติบโตด้วยการลอกคราบค่ะ โดยปกติชอบหลบซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ตามพื้นน้ำหรือว่าในซอกมืดๆนะคะ จะออกมาหากินในเวลากลางคืน กุ้งกินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหาร เช่นกินกุ้งด้วยกันเอง ลูกปลา ไส้เดือน สัตว์หน้าดินขนาดเล็กชนิดต่างๆ ข้าว เนื้อมะพร้าว ตลอดจนซากสัตว์ กุ้งแบ่งออกเป็นสองพวกใหญ่ๆนะคะ คือกุ้งทะเลอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม เช่น กุ้งกุลาดำ อีกพวกหนึ่งคือกุ้งน้ำจืดค่ะ จะอาศัยอยู่ในน้ำจืด ได้แก่ กุ้งก้ามกราม กุ้งฝอย เป็นต้นค่ะ ลักษณะของกุ้งจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ คือส่วนของลำตัวหนึ่งส่วน มีขาสำหรับว่ายน้ำอยู่ห้าคู่ แล้วก็ส่วนหัวกับส่วนอกรวมกันนับเป็นอีกหนึ่งส่วน โดยในส่วนนี้จะมีขาเดินอยู่ห้าคู่ ขาในคู่ที่สองจะเปลี่ยนเป็นก้ามค่ะ มีขนาดใหญ่ใช้สำหรับจับเหยื่อ หรือว่าต่อสู้เพื่อป้องกันอาณาเขตของตัวเองค่ะ
เฮ้ยเจอกุ้งแล้วเจอกุ้ง
สายลับของเราเจอกุ้งแล้วค่ะ แต่จะเป็นกุ้งชนิดไหนนั้น ลองไปสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
รูปของกุ้งตัวนี้นะครับเขาเป็นกุ้งน้ำจืดที่น่าน่าจะค่อนข้างที่จะเฉพาะถิ่นด้วยนะครับอยู่แถวๆบนภูเขาแล้วก็มีน้ำไหลดีนะครับก็จะเป็นกุ้งเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกก็จะเป็นกลุ่มของพวกมาโครแบงเคียมนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกเยอะมากบางชนิดก็ยังไม่มีชื่อบางชนิดก็มีชื่อแล้วนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเองก็ยังตอบยากเหมือนกันว่าเราจะใช้ชื่ออะไรนะครับชาวบ้านก็จะเรียกเป็นกุ้งดอยกุ้งน้ำตกกุ้งห้วยอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่
กุ้งที่สายลับของเราเจอคือกุ้งน้ำตกนั่นเองค่ะ แล้วลักษณะของกุ้งชนิดนี้แตกต่างจากกุ้งทั่วไปยังไงกันล่ะคะ
ส่วนที่แตกต่างเฉพาะกลุ่มนี้เลยนะครับก็คือมี มีส่วนของของกรี นะครับมีส่วนของกรี ที่มีหยักทั้งข้างบนและข้างล่าง นะครับแล้วก็ ในกลุ่มนี้ก็จะมีสำคัญลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้เลยก็จะมีมีหนามอยู่บริเวณตรงข้ามแบบตรงกระตับ บางชนิดมีหนามเป็นหนามเล็กๆขึ้นมาบริเวณก้ามข้อก้ามมันจะมีในขณะที่เป็นตัวเต็มวัยส่วนใหญ่เนี่ยบางชนิดนะครับจะมีขน นะครับคล้ายๆกำมะหยี่บริเวณปลายก้ามนะครับบริเวณก้ามทั้งสองทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแสดงให้เห็นถึงตัวเต็มวัยหรือว่าบางชนิดก็สามารถใช้ในการแยกเพศได้ด้วย
เด็กๆทั้งบ้านสงสัยกันไหมล่ะคะว่าตับของเจ้ากุ้งเนี่ยอยู่ตรงไหน อวัยวะภายในของกุ้งจะรวมอยู่ในบริเวณของส่วนหัวแล้วก็อกทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ลำไส้ ตับ หรือว่าหัวใจเป็นต้นค่ะ ส่วนลำตัวก็จะเป็นเนื้อล้วนๆ แล้วก็มีลำไส้ขนาดเล็กสำหรับขับถ่ายยาวไปถึงส่วนหางค่ะ กุ้งจะใช้กระบวนการลอกคราบในการเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งในแต่ละระยะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจากเดิมค่ะ ในระยะนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพ่อแม่ โดยมีการดำรงชีวิตแบบอิสระล่องลอยตามกระแสน้ำแบบแพลงก์ตอนนั่นเองค่ะ ระยะต่อมาจะเริ่มมีลักษณะใกล้เคียงกับกุ้งตัวเต็มวัย แต่ลักษณะการว่ายน้ำจะเป็นการว่ายน้ำแบบหงายท้อง โดยยังสามารถแบ่งออกเป็นระยะย่อยๆได้อีกหลายระยะ ตามการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะร่างกายค่ะ กุ้งระยะนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกับตัวเต็มวัยมากขึ้นค่ะ เริ่มว่ายน้ำแล้วก็เคลื่อนที่ได้ แต่ยังคงว่ายน้ำในลักษณะหงายท้องค่ะ สุดท้ายเป็นระยะที่กุ้งมีลักษณะเหมือนกับกุ้งตัวเต็มวัยแล้ว ว่ายน้ำได้อย่างอิสระ โดยกุ้งจะคว่ำตัวว่ายน้ำแบบปกติค่ะ